สวัสดีจ้า
อืมเตรียมแต่หมอนมาจักหน่อย อึบ สวัสดีจ้า มาจ้า มื้อนี้แม่ปกติซื้อข้าวกล่องมานั่งกินเอาจ้า มื้อนี้ฟ้าวจักหน่อย
ก่อน
คลิปสุดท้ายสะท้ายอีหลีจ้านี่
ไข่อยู่เฮียน
ถ่ายอยู่เฮียน ของสัปดาห์นี้เนาะมีเฮ็ด
แม่น
น้องเนยได้ไปซื้ออั่นผัดกะเพราไข่ดาวมาจ้าตอนแรกว่าสิเฮ็ดเอายันบ่ทันจ้า โอ
โอ้ห้ลายๆแต่ห้าสิบบาทจ้านี่
เดี๋ยวก็ห้าสิบแล้วจ้าไข่ดาวพร้อมเนาะแม่
แม่น เอ้า <laughs> ฮึมฮึมเลย
อิหยัง ของแม่คือบ่งามอย่างเนยอย่างเนยเรียบร้อยแล้ว
ต้องแบบสะเลยเนาะ
อู้ เนยฝ้าวจักหน่อยจ้าเพิ่งอั่นโอ้หน้าสดคักเลยแม่
เดี๋ยวสิบ่ทันติ
จ้า
พาน้องเนยไปบวชจ้าเก้ามื้อ
น้องเนยเพิ่งอาบน้ำแล้ว บวชพราหมณ์บ่แม่เฮ็ด
งาม
หรือว่าสะเดาะเคราะห์จ้าสร้างบุญให้เจ้าของ ก็เลยเป็นมื้อสุดท้ายจ้ามื้อนี้
อืม
สำหรับเพจคลิปนี้เนาะแม่เฮ็ด
จ้า
ลองซิมเบิ่งจ้าบ่ได้กินเนาะโดนเด้อมีเนาะของน้าเพิ่มนี่เนาะ
อืม แซ่บอยู่เลยหอมหอมกะเพรา แม่ผมแบบนี้
อืม อืม แบบพอดีกินอยู่มี
อืม บ่เค็มเนาะ
จ้าปกติจ้าบางร้านจะใช้แบบเข้มๆไปก่อนแหม
แม่น
จึงประหยัดแบบ กับเขาเจ้า
ไข่ดาวเยิ้มๆเลยแม่ชอบอืม
อื ม
เดี๋ยวลูก
อืม ยืมดีจ้าไข่ดาว มาอยู่มาฟัง เออเป็นปลาฝ่าจักหน้อยจ้ะ
เฮ้อว่าซั่นเพิ่นว่า
มันว่ามันค่อยกินมากินข้าวเจ้าบันได
กินได้แต่บ่มัก
อืมอืม
โอ๊ยสิจามอันนี้
ให้หลักจางฟ้าไม่ปิ่งไก่อยู่ซื้อมาเพื่ออยู่
ฟังกินน้ำอ้ายเด้อ
อ๋อ
ให้ไปนอนเป็นหมู่เอื้อย
แซ่บ ในสุดพอมาจากของพอมันจะยุ่งหลังจ้ะตรงอ่ะ เพิ่นก็มีแม่ท้องทะเลบ่
มีมุ้งมีผ้าห่มมีหมอน
พร้อมจ้ะ
ของใช้เล็กน้อยจ้ะ
อืม นี่ตัวแม่ละมีสุดขาวเตรียมไว้สองชุดอยู่
อืมแม่น
แต่เก่าอยู่โรงเรียนมันมีโครงการเนี่ยแบบ
โอ๊ยจะมัก
เราใส่ชุดขาวมาใหม่โรงเรียนแม่
แม่นวันศุกร์เนาะ
แม่นมันสิใส่ได้แม่มันก็ดำเบิดหมดล่ะ
จ้ะ
อืม ครับ น่ะ บ่เผ็ดปานใดจ้าบ่ไปบวกพริกหยังพร้อม
คลิปต่อจากกิน ยำบักม่วงเนาะ
ยำหมูม่วงบ่เฮ็ดแล้วเขาจ้ามันเป็นแค่แบบอาหารแบบ
แต่บ่หิวปานใดเนาะเนี่ย
เล่นๆเนาะเสริมๆจ้า อืม
อืม
ก็ที่แบบไว้สองอาทิตย์ หรือว่าจ้าแล้วจ้ะ
ตาแม่มันสิเห็นหุ่งลูก
มันหน่อยเนาะ
อืมเอาดู สาม
สองนาทีอีหลีเมื่อกี้ สงสัยในฟ้าวจ้ะฟ้าวกินย่านมันบ่ทันเวลาเนาะแม่เย็ด
จ้ะ
กินอยู่นี่ล่ะจ้ะกินมันอิ่มจังไปจ้ะอิ่ม
จ้ะ <laughs>
อกอิ่มใจอิ่มท้องพร้อม
อิ่มเข้าไป
อืม ใครเริ่ม ใครบ่ได้กินเนาะมีน้องบ่สุกโพดจ้ะ
แม่
เก็บยังน้อย
ถ้ากินแล้วก็ไปเบิ่งบรรยากาศอ้อมเฮียนแล้วก็จบตัวเนาะลูก
จ้า คือต่อไปจะบ่ได้เฮ็ดอยู่เรือนเนาะแม่เฮ็ดเพราะว่าเฮ็ดอยู่เรือนหลาย เก้ามื้อที่แม่บ่โดนเพิ่น
เก้ามื้อ
อืม กินจนเบิดจานจ้ะมื้อนี้ อิ่มๆแซ่บๆนำกันเนี่ย
หน้าสุดแม่กับหน้าสุดเนยแม่ก็อาบน้ำเพิ่งแล้วเอง
นู่น
<laughs>
อ้าย อิ่มได้แม่ล่ะแม่
แม่ก็จะอิ่มเหมือนกัน
คลิปนี้ก็จะว่าโดนมันได้จ้ะเขียนคลิปกินแป๊บนึงเนาะมีนอกก่อนจะทักทายเล็กน้อยจะว่า ไปไสนอนมีว่าหายไปไสนอนไม่มีแม่ก็เลยไปวัดเลยนะ
จ้ะ จะถ่ายบรรยากาศตอนเนาะลูก
อืม
มาแต่สี่นาที ถ่ายเบิ่งหมักบัวเพิ่นแล้วเนย
บอแมวไปทายอยู่วัดต่อ
ถ่ายตรงนั้นหึ
ทายวัดต่อ
อ๋อสิมีเวลาบ่ลูกไปนี่ก็ได้ไปทำพิธีเด้
ไปเหยียบจับทายเข้าเดียวจับทายทางเขาทางหยังจ้าไปส้มพร้อมจ้าที่ว่าไปส้มวัดพร้อมมื้อนี้
บ่ บ่ อืม อืมแม่นแล้ว
อืมอืมเหมือนกันอ่ะ
ตอนนี้ก็หวัดดีซะก่อนจะบ่ได้ปิดคลิป หวัดดีกันจ้า
จ้าไปกันจะไปวัดกันเลยนะจ้ามีแบบตอบแล้วนะ
จ้า
จ้านี่นี่ก็มาฮอดวัดละจ้าสิมาแบบ เพิ่นในก็มีแบบมาบวชบ่แม่เพิ่นก็
จ้าบวชพราหมณ์
บวชพราหมณ์จ้าเพิ่นก็อู้เพิ่นปั้นเองนี่นี่มีเฮ็ด
มีทางเขาสองทางทางขึ้นให้งามคัก
ผู้นางบุญเป็นนั่น
เดี๋ยวมื้ออื่นสิพาชม
พญานาคกับหยังก็มีแบบเผือกบ่แม่
พญานาคเผือกก็พญานาค
กับงูเผือก
งาน
ทางพุ่นจ้านี่เพิ่นปั้นเองเบิดจ้านี่สิ
เฮ็ดเองทาสีเองพร้อมแล้วนี่
อู้เก่งอยู่เด้แม่เย็นแม่
จ้า
การปั้นการหยังนี่เพิ่นน่ะ เนยก็สิให้เบิ่งจักหน่อยจ้าเนยว่ามาอีหลีจ้านี่มื้อก็ได้เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดแนวกินอยู่ว่าซั่นแม่
จ้า จ้า
เนยก็สิขอถ่ายจ้าผู้ดีป้าหยังหลังอีแม่พุ่นน่ะเพิ่นมากรีดจ้าส่วนมาก
เนี่ยมันขีดอยู่ข้างหลังเล่นสองลายตัว
โอ้ เก่งบ่แม่วะ <laughs> การปั้นการหยัง
งามเนาะ
งามอีหลีจ้ารวมๆทาสีทาหยังเขาเฮ็ดเองเบิดจ้าเนี่ย
เฮ็ดเองเลย
เพิ่นน่ะ
นี่นี่เพิ่นกำลังเฮ็ดหยังก็เฮ็ดกำแพงข้างหลัง
โอ้ยใหญ่ เพิ่นน่ะ ปั้นเองเบิดเด้อจ้าซุมนี้
ขาวที่สุด ไหนเนาะ
เนยเบิ่งจักหน่อยพุ่นน่ะ
จ้า
มันงามหนึ่งจ้า นี่แหละที่น้องเนยมาจ้าเลยก็สิมานอนวัดดิแม่เอ็ดมานำแม่จ้าแม่อยู่นำมื้อแรก
จ้าแม่ไปอยู่จุดใดเนาะแม่สิเบิ่งก่อน
อุ้ย ตาฮักแท้ โว้ ไม่ไม่ไม่ตัวนี้ยังน่ารักกว่าหมู่จ้าตัวนี้น่ารักกว่าหมู่
ต้อนรับ <laughs> มาต้อนรับเลย
ตัวนี้น่ารักกว่าเพื่อนนี่
เย็นเย็นจน
เย็นเย็นใช่ไหมแม่
จ้ะ
ทั้งพันหลายพันจ้า
กูได้มาอย่างดี
พูดนะ พูด จ้ากะสิประมาณนี้เด้อจ้าเนยกะสิบ่ได้ถ่ายโดยมันได้จ้าเนยกะสิไปนั่ง ทำมาทำหมังต่อทำหยังต่อจ้าทำนี่เนาะมีเนาะ จ้าคลิปนี้ก็ขอปิดเพียงเท่านี้จ้าชมจักน้อย นี่ได้มีดแม่พญานาค เพิ่นปั่นก็เป็นงูเผือกว่าแม่แม่นบ่ จ้า สำหรับคลิปนี้ก็พอสมควรแล้วจ้าเจอกันคลิปหน้าจ้าไว้จ้าบ๊ายบาย